วังสวนสุนันทา เป็นวังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในช่วงปลายรัชกาลของพระองค์ และอาจเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสวนสุนันทา อันเป็นชื่อมาจากพระนามของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี พระปิยมเหสี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ได้สิ้นพระชนม์จากเรือพระที่นั่งล่มกลางลำน้ำเจ้าพระยา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง จึงทรงโปรดเกล้าพระราชทานสวนในวัง เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแก่พระบรมราชเทวีอันเป็นที่รักยิ่งของพระองค์ว่าสวนสุนันทา
ในอดีตนั้น ซึ่งเคยเป็นที่ประทับของเจ้านายฝ่ายหลายพระองค์ เมื่อเวลาผ่านไป บางพระตำหนักได้ชำรุดและทรุดโทรมเกินกว่าจะเยียวยา จำเป็นต้องรื้อถอนและสร้างใหม่ ในขณะที่บางตำหนักยังสามารถรักษาไว้ได้ เพียงการบูรณะและอนุรักษ์ไว้ เช่นเดียวกัน ตึกเหมาวดีพิทักษ์
ตึกเหมาวดีพิทักษ์ เดิมเป็นที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงเหมาวดี พระราชธิดาองค์ที่ เจ็ดสิบสี่ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดาเหม เดิมพระองค์ทรงพระนามว่าพระองค์เจ้ามัณฑนาภาวดี พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงเหมาวดี สิ้นพระชนม์วันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วยพระโรคพระวักกะพิการ พระชันษา แปดสิบ ปี
ตึกเหมาวดีพิทักษ์ ปัจจุบันได้มีการรื้อถอนหมดแล้ว สร้างเป็นอาคารเรียนของวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ และวิทยาลัยพยาบาลและสุขภาพในมหาวิทยาลัย นอกจากนี้สวนสุนันทายังเป็นวังที่มีพืชไม้นานาพันธุ์นานาชนิด ปลูกไว้ในวังทั้งพืชพันธุ์ที่หายาก แทบจะไม่มีผู้คนรู้จักในปัจจุบัน เช่น ต้นแจง
เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับตึกเหมวดีพิทักษ์เก่าค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้มีการบูรณะขึ้นมาใหม่ แล้วก็ได้มีการสร้างตึกอาคารเรียนให้กับพวกเราได้เรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ สำหรับตึกนี้นะคะ เป็นตึกนวัตกรรมและการจัดการค่ะ ค่ะเดิมทีนะคะ ก็เคยเป็นตำหนักเหมวดีพิทักษ์เก่านั่นเองค่ะ เหมวดีพิทักษ์ซึ่งเป็นตึกเก่าแก่ และปัจจุ บานได้มีการรื้อถอนแล้ว ยังมีต้นไม้ที่ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่ ถือได้ว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่คู่มากับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเลยก็ว่าได้นะคะนั่นคือต้นแจงค่ะ เดี๋ยวจะพามารู้จักกับต้นแจงนะคะ ต้นแจงนี่ต้นแจง ในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ไม่ได้มีต้นแจงเพียงแค่ต้นเดียวค่ะ เดี๋ยวจะพามาทำความรู้จักกับต้นแจงอีกต้นเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือต้นแจงนะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่ค่ะในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ต้นจะมีความสง่ามากเลยค่ะ ไปมันอ่ะพวกดีอันนั้นอันนั้นได้ดีผิวพวกดี